สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่คลื่นกระทบฝั่ง วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวคดีดังที่เคยเกิดขึ้นให้ทุกคนได้ฟังกันใหม่นะครับ John Cherol อายุ สามสิบสี่ ปี เกิดในรัฐโรดไอแลนด์ เป็นรัฐที่เล็กที่สุดในสหรัฐอเมริกา แต่หลังจากนั้นครอบครัวของเขาได้ย้ายไปอยู่ที่โอไฮโอ และใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นเรื่อยมา จอห์นเป็นคนที่รักในเสียงดนตรีมากแนวเพลงที่เขาชอบฟังจะเป็นพวกเพลงร็อก เขาชอบเล่นกีตาร์ มีรอยสักเท่ๆตามตัว เป็นคนที่มีเสน่ห์ ขี้เล่น แถมยังหน้าตาดีอีก ผู้หญิงหลายคนที่ได้อยู่ใกล้ ก็มักจะหลงไปกับคารมของเขาครับ เพราะเขาเป็นคนที่ช่างพูด และฉลาดมากๆคนหนึ่ง ไม่เพียงแค่ผู้หญิงเท่านั้นนะครับที่ชอบเข้าใกล้เขา แต่เพื่อนๆผู้ชายเองก็ชอบที่จะอยู่ใกล้เขาเหมือนกัน เขากับเพื่อนมักจะชวนกันไปปาร์ตี้สังสรรค์ เล่นเกมกันบ้าง ซึ่งจอห์นเป็นคนที่ติดเพื่อนคนหนึ่งเลยครับทำให้เขากับเพื่อนๆมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกันมากๆ เพื่อนสนิทของจอห์นเล่าว่าในช่วงที่อยู่มหาลัย เขาเป็นคนที่ชิลๆ เรียนบ้างไม่เรียนบ้าง แต่พอถึงเวลาที่จะสอบ เขาใช้เวลาเพียงไม่ถึง ยี่สิบ นาทีในการอ่านหนังสือ ซึ่งพอสอบเสร็จ เขายังได้คะแนนไล่เลี่ยกับคนที่อ่านหนังสือมาหลายวันเลยครับ เพื่อนๆนับถือในความฉลาดของเขามากพอจอห์นเริ่มโตขึ้น เขาได้ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่เมืองบลัฟตันในรัฐเซาท์แคโรไลนาเพียงลำพัง เพื่อทำธุรกิจส่วนตัวครับ เขาได้เก็บเงินมานานหลายปี เพื่อทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำ นั่นก็คือการเปิดร้านอาหาร จอห์นมองหาทำเลอยู่สักพักใหญ่ จนได้ไปเจอกับที่ที่หนึ่ง ซึ่งครึ่งหนึ่งเป็นของออฟฟิศ แต่อีกครึ่งหนึ่งจะเป็นที่ว่างเปล่าให้เช่า ตัวเขาเองได้ติดต่อหาเจ้าของตึก จนได้ตกลงเซ็นสัญญาเรียบร้อย และร้านของเขาก็สามารถเปิดได้ตามที่เขาตั้งใจไว้แล้วครับพอร้านเปิดไปได้สักพัก กระแสมันยังไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น แต่ถือว่ายังคงทำกำไรได้เรื่อยๆ จอห์นเป็นคนที่ take care ลูกน้องดีมาก เขาทำงาน เจ็ดถึงแปดสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ด้วยความที่เขาอายุยังน้อย การที่จะเป็นหัวหน้าของคนรุ่นราวคราวเดียวกัน มันทำให้การทำงานมันง่ายกว่า เพราะพวกเขาดูแลกันเหมือนเพื่อน และครอบครัวจริงๆ แผนกที่จอห์นชอบจะไปอยู่บ่อยๆ คือ จะเป็นหลังบาร์ครับ เขาเป็นคนชอบพูดคุยกับลูกค้า โดยเฉพาะสาวๆจนกลายเป็นว่ามักจะมีสาวหน้าเดิมๆหลายคน มักจะมาแวะเวียนสั่งเครื่องดื่มกับเขาอยู่บ่อยๆ ต่อมาในเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบห้า กิจการของจอห์นมันเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ จนมีนักธุรกิจหลายคนให้ความสนใจมาร่วมงานด้วย เขาได้มีการเดียวงานและพูดคุยลงตัวกับผู้หญิงคนหนึ่ง จนได้เซ็นสัญญาเป็นพันธมิตรทางธุรกิจกัน เธอคนนี้มีชื่อว่าเคซี่ เธอเป็นคนที่เข้ามาเติมเต็มในส่วนของอาหารเช้าครับ เพราะตอนแรกร้านอาหารของจอห์นจะเปิดหลังเที่ยงซะส่วนใหญ่แต่ด้วยความที่เขาคิดว่ามันถึงเวลาแล้ว ที่จะต้องขยับขยายฐานลูกค้า เขาจึงได้ตัดสินใจร่วมงานกับเคซี่ครับ ตอนนั้นทุกอย่างมันกำลังไปได้สวย รายได้ของพวกเขามันเริ่มดีมากขึ้นเรื่อยๆ จอห์นแม้ว่าจะถือได้ว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วคนหนึ่ง แต่เขาไม่เคยลืมเพื่อนๆ หรือลูกน้องที่เขาจ้างเลย เขาเห็นคนอื่นมีค่าสำหรับเขาทุกคน เพราะสิ่งที่เขาได้มาทุกวันนี้มันไม่ได้มาจากเขาเพียงคนเดียว ไม่รู้อะไรทำให้กิจการของเขาค่อยๆดิ่งลง ลูกค้าเริ่มน้อย ไม่ค่อยมาสังสรรค์เยอะเหมือนแต่ก่อน จอห์นใช้ชีวิตของเขาไปตามปกติครับ แต่ในคืนวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมปี สองพันสิบห้า จอห์นกับไบรอันที่เป็นเพื่อนกัน หลังจากที่กินอาหารเสร็จแล้ว พวกเขาได้ไปนั่งเล่นกันอยู่หลังบ้าน ดื่มเบียร์ชิวๆกันไป คุยกันเกี่ยวกับเรื่องงานบ้าง สาวๆบ้างเป็นปกติ แต่อยู่ดีๆไบรอันได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง แต่ไม่แน่ใจ พวกเขาได้หันหน้าไปดู แต่ไม่ถึง ห้า วินาที เสียงปืนก็ดังขึ้น ไบรอันรู้สึกตกใจมากครับ ซึ่งพอหันไปมองที่จอห์นกลับเห็นว่าเขาถูกยิงไปที่ศีรษะหนึ่งนัด ด้วยความตกใจ ไบรอันรีบวิ่งเข้าไปในบ้านแล้วหยิบมือถือโทรหา เก้าหนึ่งหนึ่ง ทันที
nine one one, where's your emergency?
My friend's been shot and killed.
I can't hear you, sir. Could you say that again?
My friend has been shot and killed.
And it just happened?
Yes.
And he's there now?
Uh, me and his roommate.
Okay, and you said he was shot?
Yeah, we're sitting outside and got shot in front of me.
Is the suspect still there?
I don't know. We were outside and someone shot. We didn't see anybody.
Okay. Where's your friend at now?
He's sitting outside. I ran inside.
ไม่เพียงแค่นั้น เจ้าของบ้านเองที่ได้ยินเสียงปืนด้วย เขาเชื่อว่ามันต้องมีอะไรเกี่ยวกับพวกจอห์นแน่นอน เขาจึงได้รีบโทรหาตำรวจเช่นกันครับ แต่ด้วยความที่เขาไม่ทราบรายละเอียดอะไรมากนัก รู้แต่เพียงว่าอาจจะมีคนถูกยิงที่เป็นผู้ชาย แต่ถูกยิงตรงไหนเขาไม่ทราบ เจ้าของบ้านจึงได้แต่บอกให้ตำรวจรีบส่งคนมาหาที่บ้านเขาโดยด่วน โดยมันจะมีคนถูกยิง และถ้ามันเป็นแบบนั้นจริง เขาอาจจะเป็นคนถัดไปก็ได้ตอนนี้ได้มีสองสายที่โทรเข้ามาแจ้งความจากที่อยู่ที่เดียวกันครับ ทำให้ตำรวจรู้แล้วว่านี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ จึงได้รีบส่งคนมาตรวจสอบดู ตำรวจที่ได้รับแจ้งให้มาที่เกิดเหตุ เขายอมรับว่าหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ไม่เคยเกิดเหตุร้ายแบบนี้มาก่อน เพราะที่นี่เป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบ ร่มเย็น ผู้คนมีนิสัยเป็นกันเองมากๆ เป็นหมู่บ้านที่ถือได้ว่ามีแต่คนมีฐานะพอสมควร ที่จะสามารถเข้ามาพักอยู่อาศัยได้ ไม่เพียงแค่นั้นในหมู่บ้านแห่งนี้ยังมีสนามกอล์ฟใกล้ๆด้วยครับ พอตำรวจมาถึง พวกเขาได้จอดรถสองสามหลังก่อนที่จะถึงบ้านจอห์นเพื่อเตรียมตัวอะไรให้พร้อม พวกเขาได้พกปืนกันออกมา เพราะตามที่เจ้าหน้าที่ เก้าหนึ่งหนึ่ง ได้แจ้งไว้ บอกว่าคนร้ายมีอาวุธปืน ตำรวจไม่รู้ว่าจะต้องเจอกับอะไรบ้างเมื่อเข้าไปในบ้านแล้ว แต่ก่อนที่จะเข้าไปในบ้าน ไบรอันกับเจ้าของบ้านที่เป็นคนรู้จักกัน ได้รีบวิ่งออกมาหาตำรวจ และอธิบายว่าพวกเขาคือเพื่อนของจอห์นคือต้องขอย้อนกลับไปในช่วงที่จอห์นย้ายมาอยู่ที่บลัฟตันใหม่ๆ เขาได้รู้จักกับทนายท่านหนึ่งที่ชื่อ ลอเรนซ์ ไพรส์ ครับ เขาเป็นคนแรกๆที่จอห์นได้ทำความรู้จัก ลอเรนซ์เป็นคนที่ไม่มีครอบครัว ส่วนจอห์นเองที่กำลังจะสร้างเนื้อสร้างตัว เขาไม่อยากจะไปซื้อบ้าน หรือเช่าบ้านเพียงคนเดียว มันอาจจะทำให้เขาเหงาจนเกินไป ซึ่งพอดีกับที่ลอเรนซ์มีบ้านที่ค่อนข้างใหญ่ ซึ่งพื้นที่ในบ้านมันเกินพอสำหรับสองคนอยู่แล้ว จอห์นจึงได้ตัดสินใจย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านเดียวกันกับลอเรนซ์ครับ โดยลอเรนซ์เองก็ไม่ได้คิดค่ารายเดือนแพงด้วย ทำให้จอห์นที่คิดจะทำธุรกิจ มันประจวบเหมาะพอที่จะเก็บเงินบางส่วนไปใช้จ่ายอะไรที่จำเป็นวกกลับมาที่ปัจจุบัน ตำรวจที่เห็นหน้าของลอเรนซ์แล้วก็จำได้ว่าเขาเป็นทนายที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงในเมืองแห่งนี้ ตำรวจได้ตรวจค้นดูตัวเขาพร้อมกับไบรอันตามปกติ ต่อมาตำรวจสองสามนายที่มาด้วยกัน ค่อยๆเดินเข้าไปสำรวจภายในบ้าน เช็คดูว่ามีใครอยู่ด้านในหรือเปล่า แต่ไม่มีครับ ซึ่งพวกเขาได้ไปเห็นกับจอห์นที่กำลังนั่งแต่เหมือนเอียงคอหลับไปเท่านั้น แต่ถ้าดูตามความเป็นจริง เขาถูกยิงไปที่หน้าผากด้านซ้าย ทะลุไปด้านขวาครับ แต่ตอนนี้จอห์นได้เสียชีวิตไปแล้ว ที่มือของเขายังถือโทรศัพท์อยู่ เหมือนกำลังจะเขียนข้อความหาใคร คือท่าทางของเขาไม่เหมือนคนถูกยิง แต่เหมือนกับว่าง่วงนอน แล้วเอนตัวหลับไปแบบนั้นเลยครับ จากนั้นตำรวจได้แจ้งให้หน่วยอื่นๆ มาที่เกิดเหตุโดยด่วน ซึ่งคาดว่านี่คือการฆาตกรรม แถมคนร้ายได้หนีออกไปแล้วด้วย ตำรวจนายอื่นๆที่อยู่ในพื้นที่ได้แยกย้ายกันไปสอบถามชาวบ้านในละแวกนั้นว่ามีใครเห็นหรือได้ยินอะไรหรือเปล่า แต่ไม่มีใครให้เบาะแสอะไรได้เลย จากนั้นตำรวจได้ทำการเก็บตัวอย่างเขม่าวปืนที่มือของทั้งคู่ไปครับ เผื่อว่าพวกเขาสองคนอาจจะเป็นคนก่อเหตุ และได้เชิญให้พวกเขาไปให้ปากคำที่โรงพักต่อไป ลอเรนซ์เปิดเผยว่า จอห์นเป็นคนดีมากๆ แต่ด้วยอายุที่ค่อนข้างห่างกันเยอะ เขากับจอห์นจึงไม่ค่อยได้พูดคุย หรือสนิทอะไรกันขนาดนั้น เขาไม่รู้ว่าจอห์นไปมีปัญหาอะไรกับใครหรือเปล่า แต่สิ่งที่เขาพูดได้อย่างหนึ่งคือ ธุรกิจร้านอาหารที่จอห์นทำอยู่ มันไปไม่ได้สวยมากนัก แถมขาดทุนเล็กน้อย และไม่สามารถดำเนินกิจการต่อไปได้ จนในที่สุดต้องปิดตัวลงเพียงหนึ่งเดือนก่อนที่จะเกิดเหตุเสียอีก เขาบอกว่าเขาเลิกงานกลับมาถึงบ้านประมาณสี่ทุ่ม ตอนที่เขากลับมาจอห์นยังนั่งดูทีวีอยู่เลย ซึ่งประมาณสองชั่วโมงได้ไบรอันก็ได้มาหาจอห์นที่บ้านอีก พวกเขาได้มีการทักทายกันตามปกติ แต่หลังจากนั้นเขาขอตัวไปนอน เพราะมันดึกแล้ว แต่ไม่นานหลังจากที่เขาได้นอนหลับไป เขาได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัด จนสะดุ้งตื่นขึ้นมา เขาตกใจมากจึงได้รีบโทรแจ้งความไป ต่อมาเขาได้ให้ตำรวจไปสอบถามไบรอันที่เป็นเพื่อน เพราะคาดว่าตำรวจน่าจะได้ข้อมูลอะไรที่มากกว่านี้ ไบรอันได้เปิดเผยว่าช่วงประมาณเที่ยงคืนนิดๆ พวกเขาสองคนได้ไปนั่งเล่นที่หลังบ้าน ดูดบุหรี่ตามประสา คุยเล่นกัน ดื่มบ้างเล็กน้อย แต่ระหว่างที่คุยเล่นกัน เขาได้ยินเสียงอะไรแปลกๆตรงพุ่มหญ้า จากนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้นสองนัด นัดแรกโดนไปที่หัวของจอห์น ส่วนนัดที่สองคนร้ายน่าจะยิงพลาด เขาตกใจจึงรีบวิ่งเข้าไปในบ้านแล้วโทรหาตำรวจ ก่อนที่จอห์นจะถูกยิง เขาได้พูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้มาหาเขาก่อนหน้านี้ด้วย โดยจอห์นไม่ได้เอ่ยถึงชื่อเธอ แต่ได้เล่าว่าเธอแวะมาหาเหมือนอยากจะมีอะไรด้วย แต่จอห์นปฏิเสธไป เพราะเธอเป็นคนที่มีครอบครัวแต่งงานแล้ว ตอนนั้นพวกเขาก็หัวเราะกันไปครับ เพราะเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยมากกับจอห์น ในขณะเดียวกัน ตำรวจได้พบกับปลอกกระสุนปืนที่ตกอยู่ข้างๆบ้านครับ เพียงแค่พวกเขาเห็นกระสุนปืนนี้ พวกเขารู้เลยว่านี่คือปืนลูกซองแน่ๆ การที่เหยื่อถูกยิงไปที่ศีรษะนั้น มันรอดยากจริงๆ เพราะความรุนแรงของปืนลูกซองมันทรงพลังมาก จากสถานการณ์ที่ตำรวจได้วิเคราะห์ไป จนถึงตอนนี้คือจอห์นเป็นเป้าหมายหลักของคนร้ายตั้งแต่แรกอย่างแน่นอน เพราะทั้งลอเรนซ์กับไบรอันไม่มีใครเป็นอะไรเลย ตอนนั้นตำรวจได้เดินเข้าไปดูใกล้ๆที่จอห์นเสียชีวิตอยู่ครับ จนเห็นกับมือข้างหนึ่งที่ถือกัญชา และมืออีกข้างหนึ่งถือโทรศัพท์อยู่ ตำรวจจึงได้เช็คดูโทรศัพท์ของเขา ตำรวจเห็นว่ามันมีข้อความที่กำลังเขียนถึงใครสักคนอยู่ แต่ไม่ทันจะจบประโยคเลย โดยประโยคก่อนหน้านี้ที่มีคนเขียนหาเขาคือ ยิงมันเลย ฉันไม่สนใจอะไรอีกแล้ว แล้วประโยคที่จอห์นยังเขียนต่อไม่เสร็จคือ ทำไม มันเกิดอะไรขึ้น ประมาณนี้ครับ แต่ประเด็นมันอยู่ที่เบอร์มือถือนี้ ไม่มีชื่อ ไม่มีอะไรเลย มีแต่เบอร์อย่างเดียว สิ่งที่ตำรวจทำได้คือนำเบอร์นี้ไปตรวจเช็คดูว่ามันเป็นเบอร์ของใคร แม้ว่าในคืนนั้นมันจะดึกแล้วก็ตาม แต่ผู้คนที่อาศัยอยู่แถวๆนั้น แต่ผู้คนที่อาศัยอยู่แถวๆนั้น ต่างไม่มีใครนอนครับ พวกเขาต่างพากันออกมานอกบ้าน เพื่อดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วข่าวนี้มันค่อยๆรั่วไหลออกไปเรื่อยๆ จนคนอื่นๆเริ่มรู้ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว เช่นเพื่อนๆของจอห์น อดีตลูกน้องก็ดี ทุกคนต่างตกใจ และไม่อยากจะเชื่อกับสิ่งที่ได้ยิน คนดีๆอย่างจอห์นนี่นะ จะไปมีปัญหากับใครจนถูกยิงได้ มันบ้ามากๆ ไม่นานครับผลตรวจของเขม่าปืน ได้ออกมาว่ามันไม่ตรงกับทั้งลอเรนซ์และไบรอัน ซึ่งนี่ยืนยันได้แล้วว่าพวกเขาทั้งสองคน ไม่ใช่เป็นคนยิงจอห์นจริงๆ โดยต่อมาตำรวจได้เชิญให้ไบรอันมาที่โรงพักอีกครั้งเพื่อสอบถามข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับจอห์นเพิ่มขึ้น ตำรวจได้ถามถึงเรื่องแฟนของจอห์นครับว่าเขามีแฟนหรือเปล่า ไบรอันบอกว่าจอห์นเป็นคนที่หน้าตาดี ผู้หญิงที่ไหนก็อยากเข้ามาใกล้อยู่แล้ว แต่ถ้าถามว่าได้คบหาใครจริงๆจังๆหรือไม่ ทุกวันนี้ก็ยังไม่เห็นเลย ไบรอันเล่าให้ฟังว่ามันจะมีอยู่คืนหนึ่งที่พวกเขานั่งดื่มกันที่ร้านของจอห์นและพูดคุยกันอย่างสนุกสนานเฮฮา อยู่ดีๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาพูดคุยแบบมองตากันเหมือนจะกินกันเลยทีเดียว แต่แฟนของผู้หญิงคนนั้นได้เดินมาพอดี ซึ่งจอห์นเหมือนจะไปมีปัญหากับแฟนของผู้หญิงคนนั้น แต่ฝ่ายหญิงได้ห้ามไว้ แล้วหลังจากนั้นพวกเขาก็ไม่ได้คิดอะไร แล้วนั่งดื่มกันต่อ ตำรวจถามว่าผู้ชายคนนั้นมีชื่อว่าอะไร ไบรอันไม่รู้ครับ แต่เขารู้แค่ว่าผู้หญิงคนนั้นชื่ออะไร พอตำรวจได้ชื่อของผู้หญิงคนนั้นมา พวกเขาได้พยายามหาตัวเธอครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่าแฟนของเธอคือใครกันแน่ เพราะแฟนของเธออาจจะไปมีส่วนเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็เป็นได้ ตำรวจได้ถามเขาต่อว่ายาเสพติดที่จอห์นมีอยู่ที่บ้าน มันมาจากไหน ไบรอันตอบไปว่ามันมาจากผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อเซธแต่เขาไม่รู้นามสกุลของเซธคืออะไร เพราะจอห์นไม่เคยเอ่ยถึงผู้ชายคนนี้สักเท่าไหร่ ต่อมาตำรวจได้ไปหาผู้หญิงที่ไปพูดคุยกับจอห์นช่วงที่อยู่ร้านอาหาร และแฟนของเธอเกือบจะไปมีเรื่องกับจอห์นเพราะความหึงหวง พอตำรวจได้มีการพูดคุยกับเธอแล้ว แฟนของผู้หญิงคนนี้มีชื่อว่าสกอตครับ เธอบอกว่าสกอตจริงๆแล้วเป็นคนไม่ขี้หึงเลย แต่ทุกครั้งที่เขาดื่มแล้วเมา เขาจะมีอาการที่เปลี่ยนไป เป็นคนที่ขี้โมโหง่าย ชอบใช้กำลัง บางครั้งเขาเคยทำร้ายเธอถึงขั้นเกือบจะเสียชีวิตด้วยซ้ำ แต่เธอยังให้โอกาสและอยู่กับเขาต่อไป ซึ่งเธอได้ให้เขาหยุดดื่มถ้าไม่จำเป็น พอเช็คประวัติพยานอื่นๆแล้ว มันไม่มีอะไรเชื่อมโยงถึงคดีของจอห์นได้ครับ สองสามวันผ่านไป ตำรวจได้ข้อมูลบางอย่างเพิ่มขึ้นมา คือพวกเขาได้ขอคลิปจากกล้องวงจรปิดที่ถูกบันทึกไว้ในคืนเกิดเหตุจากชาวบ้านละแวกนั้น สิ่งที่พวกเขาเห็นคือ มันจะมีรถโตโยต้าคันหนึ่งขับเข้าไปจอดที่หน้าบ้านของจอห์น แล้วหลังจากนั้นก็มีน้องหมาวิ่งออกมา ทีนี้พวกเราจะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ออกมาดูน้องหมา พร้อมกับจอห์นด้วย นั่นหมายความว่าสิ่งที่ไบรอันได้เล่าไปก่อนหน้านี้เป็นความจริง เพราะเขาได้เล่าไปในทำนองว่า จอห์นได้เอ่ยถึงผู้หญิงคนนี้ที่ได้มาหาเขาเกือบๆช่วงห้าทุ่มก่อนที่เธอจะกลับไป ผู้หญิงคนนี้อยู่ที่บ้านของจอห์นราวๆครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครับ ซึ่งจังหวะที่เธอขับรถออกไป มันเป็นเวลาห้าทุ่มสี่สิบสามนาที ตำรวจแค่เห็นว่ามันเป็นรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้า แต่ป้ายทะเบียนมันไม่ชัดมากนัก จากนั้นตำรวจได้เห็นรถคันเดิม ขับกลับมาประมาณเที่ยงคืนสี่สิบห้านาที แล้วเข้าไปทางซอยบ้านของจอห์นอีกครั้ง ตามข้อมูลของตำรวจ นี่คือช่วงเวลาไม่กี่นาทีก่อนที่คนในบ้าน หรือไบรอันจะโทรแจ้งตำรวจนะครับ ต่อมาเที่ยงคืนห้าสิบสองนาที รถคันเดิมได้ขับออกจากพื้นที่บริเวณนี้ไป จากภาพกล้องวงจรปิดนี้สำคัญมากครับ เพราะถ้ารู้ว่าเจ้าของรถคือใคร มันจะต้องตามหาผู้ต้องสงสัยได้แน่ หนึ่งวันผ่านไป ความคืบหน้าของเรื่องเบอร์โทรศัพท์ ตำรวจได้ข้อมูลมาแล้วครับว่ามันเป็นเบอร์ของเพื่อนจอห์นอีกคนหนึ่ง ซึ่งจอห์นไม่ได้เมมชื่อไว้ โดยชายคนนี้มีชื่อว่าเอียน พอรู้ตัวแล้วว่าเป็นใคร ตำรวจได้เชิญให้เขามาที่โรงพักเพื่อสอบปากคำครับ เขาได้ให้เหตุผลถึงข้อความที่เขียนหาว่า มันเป็นแค่เพียงการพูดเล่นในกลุ่มเพื่อนเฉยๆ ไม่มีอะไรเลย ต่อมาตำรวจถามเขาว่าคนที่ขายยาให้กับจอห์นที่ชื่อเซธ ตัวเขาเองรู้จักไหม เอียนตอบไปว่าเขาเคยเจอและมีการพูดคุยกันบ้างเล็กน้อย เอียนได้บอกถึงที่อยู่อาศัยของเซธว่าอยู่ที่ไหน เขายังพูดถึงชื่อของภรรยาของเซธด้วยว่าคอลเลตครับ ตอนนั้นตำรวจจึงตรวจสอบทันทีว่าคนที่ชื่อคอลเลตเป็นใครกันแน่ และจะใช่คนเดียวกันกับที่อยู่ในกล้องวงจรปิดหรือไม่ เพราะรถยนต์ที่เธอเป็นเจ้าของมันมีลักษณะคล้ายกับในกล้องวงจรปิดเลย พอตรวจไปตรวจมา คอลเลตเป็นเจ้าของรถยนต์โตโยต้าคันดังกล่าวจริงๆด้วยครับ บวกกับรูปภาพของเธอในใบขับขี่ มันจะไปคล้ายกับหน้าตาของผู้หญิงที่ไปหาจอห์นเลย ด้วยความที่ตำรวจมีชื่อของคอลเลตและเบอร์โทร พวกเขาจึงได้ติดต่อให้เธอมาที่โรงพักเพื่อสอบปากคำครับ พอเธอมาถึง เธอพูดว่าเธอขอเดาว่าที่เธอต้องมาอยู่ที่นี่ เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นกับเพื่อนของเธอที่ถูกยิงเสียชีวิตไปใช่หรือไม่ เธอบอกว่าสามีของเธอแซม แต่จะมีอีกชื่อหนึ่งในกลุ่มเพื่อนๆที่เรียกกันว่าเซธนั่นเอง เธอกับสามีพบจอห์นที่ร้านอาหารของเขา จึงได้ทำความรู้จักกัน และเป็นเพื่อนกันเรื่อยมา เพราะเธอกับสามีมักจะออกไปรับประทานอาหารที่นั่นด้วยกันบ่อยๆ จากนั้นเธอยอมรับตรงๆว่า เธอเป็นคนที่แวะไปหาจอนจริงๆในคืนที่เกิดเหตุ เธอบอกว่าจอนเป็นเพื่อนที่อารมณ์ดีอยู่ตลอดเวลา คุยด้วยแล้วสนุก แต่หลังจากที่ร้านของเขาปิดตัวลง มันทำให้เธอรู้สึกเป็นห่วง เธออยากให้กำลังใจเขาเฉยๆ ไปพูดคุยเล่นด้วยเท่านั้น เธอบอกว่าเธอไม่ได้เข้าไปในบ้านเลย พวกเขายืนคุยกันนอกบ้านอยู่ตลอด คุยอะไรกันไปเรื่อย เธอจำไม่ได้ว่าพูดอะไรกันบ้าง แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเรื่องของร้าน เรื่องครอบครัว สิ่งที่จะทำต่อไปในอนาคตเป็นต้น จากนั้นตำรวจถามเธอว่า เธอกับเขามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเกินกว่าเพื่อนหรือไม่ เธอบอกว่าไม่เลย พวกเขาเป็นเพื่อนกันจริงๆ สิ่งที่ทำให้พวกเขาใกล้ชิดกันที่สุดก็คือการโอบกอดเท่านั้น ไม่มีอะไรมากกว่านี้เลย ตำรวจถามต่อว่าหลังจากที่เธอขับรถออกไปแล้ว เธอไปไหนต่อ เธอบอกว่าเธอแวะไปซื้อไวน์มาดื่มในรถ จนเกือบหมดขวดคนเดียว แล้วมันก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เธอ อยู่ดีๆก็ขับรถวนไปวนมาอยู่ที่แถวๆหมู่บ้านนั้น เรื่องของคอลเลตได้ผ่านไปครับ ทีนี้ตำรวจได้ติดต่อหาแซมที่เป็นสามีให้มาพูดคุยบ้าง ในตอนที่เขามานั่งพูดคุยกับตำรวจ เขาดูชิลมากๆ แล้วให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ตำรวจได้ถามเขาไปว่ารู้จักกับจอห์นได้อย่างไร เขาได้บอกไปว่าเป็นเพื่อนของเพื่อนที่ร้านอาหารอีกที ตอนนี้ตำรวจเริ่มสงสัยแล้วว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องยาเสพติดหรือเปล่า จึงได้ถามเขาไปว่าเขาเคยซื้อขายอะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้หรือไม่ แซมบอกว่าไม่เลย เขาหยุดทำอะไรแบบนี้มาสักพักใหญ่ๆแล้ว เพราะตามประวัติของเขาในสมัยก่อน เขาเคยมีคดีพัวพันเกี่ยวกับการซื้อขายยาเสพติดด้วยครับ แซมเล่าต่อว่าเขามีการมีงานทำและอยากโฟกัสกับตรงนั้นมากกว่า ตำรวจถามอีกว่า แล้วเขารู้หรือเปล่าในคืนที่เกิดเหตุ ภรรยาของเขาอย่างคอเลตได้ไปหาจอห์นด้วย ตอนนั้นแซมถึงกับเงียบไปสักพัก เหมือนกำลังคิดคำตอบอยู่ โดยเขาตอบกลับไปว่า เขาจำได้ว่าคอเลตเคยกล่าวถึงเรื่องนี้อยู่ เพราะเธอเป็นห่วงจอห์นที่กิจการต้องปิดตัวลง คือทุกๆคำถามที่เกี่ยวกับจอห์น แซมไม่ค่อยแสดงอาการใดๆออกมาเลยครับ เขาดูปกติมากๆ ต่อมาตำรวจได้ปล่อยให้เขากลับบ้านไปตามปกติ สิ่งที่สำคัญตอนนี้คือ รถยนต์ที่ตำรวจเห็น บวกกับที่คอเลตเปิดเผยว่าเธอไปหาจอห์นจริงๆในคืนนั้น ตำรวจจึงได้เจาะลึกลงไปดูรายละเอียดตรงนี้อีกที เผื่อว่าพวกเขาอาจจะมองข้ามอะไรไป แต่ใครจะไปรู้ครับ สามวันหลังจากที่เกิดเหตุ ตำรวจที่ขับรถตรวจความปลอดภัยภายในเมือง พวกเขาได้เจอกับรถยนต์คันหนึ่ง ที่คนขับทำตัวลับๆล่อๆ จนสั่งให้รถคันนี้จอด ปรากฏว่าคนขับรถคันนี้คือแซมนั่นเองครับ ตำรวจได้ตรวจค้นดูภายในรถ เช็คตามกระเป๋ากางเกง ตามเสื้อ จนไปเห็นกับยาเสพติดที่เขาพกติดตัวมาด้วย เหมือนกำลังจะเอาไปขายให้กับใครสักคน นอกจากนี้พวกเขายังพบกับปลอกกระสุนปืนอีก ตำรวจได้นำปลอกกระสุนนี้ไปตรวจสอบต่อไป และถ้ามันตรงกับหลักฐานที่พบในที่เกิดเหตุแซมไม่รอดแน่ๆแต่ระหว่างนี้ตำรวจได้ควบคุมตัวแซมไปฝากขังก่อนเพื่อรอผลตรวจออกมาแต่กลับพบว่ามันไม่ตรงกันครับทำให้เรื่องของปลอกกระสุนปืนนี้ไม่ได้มีผลอะไรกับคดีของจอห์นเลยแต่ตำรวจยังไม่ได้ปล่อยให้แซมกลับบ้านนะครับเพราะเขากำลังถูกดำเนินคดียาเสพติดอยู่สิ่งที่ตำรวจต้องรีบทำตอนนี้คือหาหลักฐานอื่นๆมาสมทบให้ได้โดยเร็วที่สุดตำรวจจึงได้ตรวจเช็คข้อความผ่านมือถือของทั้งคอเลตและแซมดูว่าพวกเขาได้มีการเขียนหาใครบ้างโดยมันจะมีข้อความหนึ่งที่แซมเขียนหาผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อเจสซี่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงหลังเกิดเหตุว่าเขาได้นำปืนกลับมาคืนให้แล้วตอนนี้ได้วางอยู่ที่หลังกระบะรถพร้อมกับห่อด้วยเสื้อผ้าลายพรางที่ยืมไปอย่าไปบอกใครนะคุณไม่เห็นผมผมไม่เคยเห็นคุณทีนี้ตำรวจได้ติดต่อหาเจสซี่และตามหาที่อยู่ของเขาพอตำรวจไปถึงที่บ้านของเจสซี่พวกเขาได้ขอดูปืนลูกซองที่แซมยืมไปใช้จากนั้นตำรวจได้ขอนำปืนกับเสื้อผ้าที่ถูกยืมไปตรวจเช็ค ดี เอ็น เอ ว่ามันจะตรงกันหรือไม่ และวันนี้ก็มาถึงครับหลักฐานสำคัญนี้อาจจะช่วยไขข้อสงสัยให้ตำรวจก็เป็นได้ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานผลตรวจได้ออกมาบวกกับกระสุนปืนที่ตำรวจได้ขอดูเป็นตัวอย่างมันตรงกับกระสุนที่พบในที่เกิดเหตุเลยไม่เพียงแค่นั้น ดี เอ็น เอ ของแซมยังอยู่ที่ปืนทั้งหมดเลยครับและบนเสื้อที่เขายืมไปก็เช่นกันตอนนี้ตำรวจมีหลักฐานที่ชัดเจนแล้วว่าคนร้ายไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นแซมนั่นเองด้วยความที่คอลเลตมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้พวกเขาได้เดินทางไปหาเธอที่บ้านแล้วจับกุมเธอในคดีฆาตกรรมด้วยพอเธอถูกควบคุมไปที่โรงพักตำรวจได้เริ่มสอบปากคำเธอใหม่อีกครั้งและครั้งนี้เธอยอมพูดความจริงออกมาทั้งหมดว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเธอเล่าว่าหลังจากที่ขับรถไปถึงบ้านในคืนนั้นเธอกับแซมมีปากเสียงกันถึงเรื่องจอห์นเพราะเขาหึงและโกรธที่เธอไปหาจอห์นที่บ้านในหัวของเขาตอนนั้นคิดไปแล้วว่าเธอกับจอห์นน่าจะแอบไปมีอะไรกันแน่ๆแต่เธอยอมรับว่ามันไม่มีอะไรจริงๆเธอเพียงแค่ยืนคุยหน้าบ้านเท่านั้นต่อมาด้วยความที่อารมณ์ร้อนทั้งคู่แซมได้ไปเปลี่ยนชุดแล้วหยิบปืนลูกซองออกมาด้วยเขาสั่งให้คอเลตออกไปกับเขาแซมบังคับให้เธอขับรถไปหาจอห์นที่บ้านเพราะตอนนั้นเขาควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เลยเธอพยายามจะห้ามแล้วแต่เธอก็ถูกเขาทำร้ายไปด้วยสิ่งที่เธอทำได้คือยอมขับรถพาเขาไปหาจอห์นที่บ้านเธอได้เล่าย้อนไปก่อนหน้านี้ว่าแซมได้ขอยืมเสื้อกับปืนลูกซองจากผู้ชายคนหนึ่งมาได้สักสองอาทิตย์แล้วโดยอ้างว่าจะเอามาป้องกันตัวเฉยๆพอเธอขับรถมาอยู่ที่หมู่บ้านของจอห์นแล้วเธอได้หยุดรถและปล่อยให้แซมลงจากรถไปเพียงคนเดียวเธอไม่รู้จะทำอย่างไรดีจึงได้ขับรถวนไปวนมาอยู่แถวนั้นรอจนกว่าแซมจะทำอะไรเสร็จต่อมาพวกเขาได้ขับรถกลับบ้านไปตามปกติโดยแซมพูดกับเธอว่าเขาจัดการกับจอห์นไปแล้วต่อไปเธอจะไปยุ่งหรือพูดคุยกับเขาไม่ได้อีกแล้วนะด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่เธอได้สารภาพออกมาบวกกับหลักฐานต่างๆที่มีศาลได้ตัดสินให้เขาติดคุกเป็นเวลาทั้งหมดห้าสิบปีในคดีฆาตกรรมตรงกับวันที่สิบแปดตุลาคมปีสองพัน พันสิบเจ็ด ส่วนคอเลตที่พยายามปิดบังเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นทำให้ตำรวจตั้งข้อหาเธอให้มีความผิดฐานมีส่วนช่วยในการฆาตกรรม เธอจะถูกจำคุกเป็นเวลา สิบห้า ปีครับ เพื่อนสนิททุกคนของจอห์นให้ความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่า เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องธรรมดามาก ที่ผู้หญิงผู้ชายจะพูดคุยกัน ไม่ได้แปลว่าพวกเขาจะไปมีอะไรกันสักหน่อย คุยกันด้วยเหตุและผล มันคงจะจบดีกว่านี้ การที่จอห์นเสียชีวิตไป พวกเขาเสียใจกันมากๆ เพราะเขาเป็นคนดี เป็นคนให้คำปรึกษาชีวิตได้ดีอีกด้วย เขาไม่น่ามาเสียชีวิตเพราะแค่การหึงหวงของคู่รักคู่หนึ่งเลย ความรักความพึงพอใจที่แท้จริงอยู่ในตัว เราไม่มีวันไปถึงจุดแห่งความพอใจอันสูงสุดได้ เพราะไม่มีใครในโลกนี้ที่จะเอาความพึงพอใจอันสูงสุดมาให้เราได้ สุดท้ายนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ และสำหรับใครที่เพิ่งกดเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรก ยังไงผมฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลื่นกระทบฝั่ง สวัสดีครับ